วันนี้นัตตี้พามาดูอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีรองจากรุ่น XLS เลยแต่เป็นตัวท็อปนะคะขยับขึ้นไปจากรุ่น XLS อันนี้จะเรียกว่ารุ่นสปอร์ตค่ะราคาขายราคาใหม่ที่ปรับนะคะเมื่อวันที่ 1 สิงหานี้ 994,000 บาทค่ะชุดแต่งมาพร้อมกับชุดแต่งหน้าแปลงหน้า Raptor ล้อขอบ 20 ยางออฟโรด roll bar เหล็กกันชนท้ายเหล็กคันนี้จะหล่อขนาดไหนเดี๋ยวนัตตี้จะพาไปชมรอบๆคันกันค่ะสำหรับรุ่นนี้เมื่อกี้ที่นัตตี้บอกเลยรุ่นสปอร์ตมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตรแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้าจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดด้วยค่ะไม่รอช้าดีกว่านัตตี้พามาดูว่าชุดแต่งรอบคันของคันนี้ค่ะใส่แล้วหล่อขนาดไหนนะถ้าถูกใจลูกค้าท่านใดเตรียมแคปหน้าจอรีวิวแล้วทักไลน์มาหานัตตี้ได้เลยค่ะทางด้านหน้าชุดแปลงหน้า Raptor เปลี่ยนอะไรบ้างเปลี่ยนกระจังหน้ากันชนหน้าและได้คิ้วล้อในแบบของ Raptor นะกระจังหน้ามาพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดสีดำด้านตัวใหญ่ๆดุดันแบบนี้เลยค่ะมีไฟ LED ให้ด้วยค่ะทั้ง 3 จุดนะลูกค้าเลือกสีได้นะไฟ LED มีสีส้มกับสีขาวค่ะ ตะแกรงรังผึ้งนี่เลยเป็นช่องที่มากับกระจังหน้าตัวนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ด้วยนอกจากจะได้กระจังที่เท่และหล่อแล้วยังได้ประโยชน์ด้วยค่ะกันชนหน้าแปลงหน้า Raptor เอาตัวกันชนนะคะไปทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ชายทางด้านล่างชายกันชนทางด้านล่างเป็นสีดำด้านและชายแคลงทางด้านใต้เป็นสีบรอนซ์เงินถ้าคันนี้ค่ะที่ทำเป็นสีบรอนซ์เงินเพราะจะได้เหมือนกับรุ่นพี่ Raptor เลยนะชายเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินแต่ถ้าใครอยากได้สไตล์ดุดันบอกนัตตี้ได้เลยค่ะทำสีดำด้านให้เป็นเหมือนตัวชายกันชนได้เลยอันนี้ก็จะหล่อจะเท่ดุดันเลยค่ะ ไฟหน้าของรุ่นนี้ค่ะเป็นไฟหน้า LED สีขาวมาพร้อมกับไฟ C-clamp ค่ะ Daytime Running Light ที่เป็น LED สีขาวเท่ๆมาให้แบบนี้เลยใส่ข้อไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยค่ะเรามาดูคิ้วล้อในแบบของ Raptor กัน ตัวงานมาเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยถอดคิ้วล้อเดิมออกเขาจะมีหมุดทางด้านใน ก็เอาคิ้วล้อที่เราแปลง Raptor เนี่ยยึดกับหมุดทางด้านในนะคะอันนี้ติดแน่นนะคะไม่หลุดง่ายแน่นอน เก็บงานนะคะด้วยยาง ขอบยางแบบนี้เลยค่ะกันน้ำเข้าในส่วนของตัวชิ้นงานช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวรถไปด้วยค่ะ ช่วงล่างทางด้านหน้าและทางด้านท้ายคันนี้เดิมๆไม่ได้ยกสูงแต่รุ่นนี้รุ่นสปอร์ตค่ะเป็นรถ4ประตูยกสูงมาให้อยู่แล้วนะ เปลี่ยนล้อแบบออฟโรดให้ค่ะคันนี้ล้อเป็นขอบ 20 ลูกค้าเลือกลายได้นะอยากได้เป็นลายแบบไหนนัตตี้จะส่งลายให้เลือกก่อนที่จะทำการสั่งแต่งรถออฟเซ็ตของคันนี้จะเป็นออฟบวกออฟปกติเลยค่ะไม่ล้นมาจากคิ้วล้อจนเกินไปนะกำลังสวยและกำลังดีเวลาลูกค้าหมุนวงเลี้ยวที่สุดนะคะมันก็จะพอดีกับตัวทางด้านนี้หน้านี้เลยนะคะอาจจะมีปาดเก็บซุ้มล้อไปนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้เวลาเราเลี้ยวสุดค่ะขึ้นลงหลุมอะไรเงี้ยแล้วมันจะติดเนาะ รัดเข้ากันกับยาง all terrain ค่ะซีรีส์อยู่ที่ 275 55 R 20 วิ่งได้ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุย ดอกยาง AT และ MT ต่างกันยังไง MT ดอกยางจะใหญ่ เวลาลูกค้าวิ่งทางเรียบเสียงจะค่อนข้างดังนะคะ แต่วิ่งทางลุยดีเลย อันนี้วิ่งทางเรียบเสียงจะไม่ดังมาก วิ่งทางลุยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่ของรุ่นสปอร์ตกระจกมองข้างจะเป็นสีเทากาไฟมาแบบนี้นะคะ เทาดำแบบนี้เนาะ ไฟเลี้ยวขนาดใหญ่เลยค่ะ ระบบปรับและพับไฟฟ้าให้ด้วยสำหรับรุ่นสปอร์ต ฟิล์มกรองแสงเซรามิกติดตั้งให้ด้วย คันนี้ลูกค้าให้ติดตั้งเป็นบานหน้า 60 รอบคัน 80% นะคะ มองจากทางด้านนอกจะดูมืดมากๆเนาะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ เวลาขับขี่รถ อันนี้นัตตี้ให้ดูทางด้านใน ว่าข้อดีของฟิล์มเซรามิกเนี่ยเขาใสและเคลียร์สบายตามากๆเวลาขับรถนะคะ แต่ถ้าลูกค้าใช้งานกลางคืนทางมืดๆเป็นหลักนัตตี้ก็จะแนะนำว่าเป็น 60% รอบคันก็ได้ค่ะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้ด้วยเป็นคิ้วกันสาดของศูนย์แท้นะคะ ลูกค้าเอามือลูบไปทางด้านใต้ด้านในนี้เลย โลโก้ฟอร์ดตัวนูนอันนี้มีไว้นะคะ ของแท้แน่นอนค่ะ ทางด้านบนเลยราวหลังคาสีดำด้านติดตั้งเพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถเท่านั้นจะไม่ได้เจาะ body ของตัวรถ แล้วก็ลูกค้าไปยืนโหนไม่ได้นะ หรือว่าบางทีอะค่ะเราเอารถเข้า car care นะคะ พนักงานล้างรถเนี่ยเด็กล้างรถเขาอาจจะไม่รู้ เราก็ต้องแจ้งเขานะว่าไปยืนโหนเผื่อเขาอาจจะไปยืนแล้วก็อยากจะเช็ดทางด้านบนหลังคารถให้เราอะค่ะ บอกเขาด้วยนะว่าไปยืนโหนไม่ได้ค่ะ เบ้ารองมือเปิด กับครอบฝาถังน้ำมันติดตั้งให้ด้วยช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนสติกเกอร์ค่ะคันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นลายแบบนี้เลยอาจจะมีปรับเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของตัวสีของสติกเกอร์นะคะ หรือว่าเป็นฟอนต์เป็นคำนะคะ ของตัวสติกเกอร์เนี่ยเปลี่ยนได้บอกนัตตี้ได้เลยนัตตี้มีลายสติกเกอร์ให้เลือกนะคะ ประมาณเลยเป็นร้อยลาย แต่ถ้าลูกค้ามีลายในใจของตัวเองส่งแบบมาให้นัตตี้แล้วก็ปริ้นให้ทางร้านปริ้นให้ได้ปริ้นติดกับตัวรถได้เลย roll bar เหล็กค่ะ ทางด้านบนเป็นของ Outlander มาแบบแขนยาวแบบนี้เลยใช้งานใช้ประโยชน์ได้เลยเวลาขนของบรรทุกของทางด้านท้ายกระบะผูกรัดของได้เลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วย บันไดทางด้านข้างค่ะ จริงๆมีให้ตั้งแต่รุ่น XLS ที่เป็น 4 ประตูยกสูงมีหมดเลย ก็ให้ลูกค้าขึ้นจัดเก็บสัมภาระจากทางด้านข้างของตัวรถได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ไฟท้ายของเขามาเป็น LED ให้แบบนี้อยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตเนาะ ครอบไฟท้ายสีดำด้านใส่ให้ด้วยค่ะครอบฝาปิดกระบะท้ายฟอร์ดสีดำด้านมาพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดสีดำด้านดุดันให้แบบนี้เลยอะคริลิกตัวนูนคำว่า Ranger ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน กันชนท้ายเหล็ก มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงหลายๆ คนถามนัตตี้ว่าตัวลากจูงเนี่ยใช้งานได้จริงไหมใช้งานได้จริงค่ะ การที่ช่างเขาติดตั้งกันชนเหล็กค่ะ เขาจะติดตั้งเข้าไปกับตัวแชสซีของตัวรถเลย ก็มีเป็นไฟถอยที่เป็นไฟ LED สีขาวมาให้ด้วยนะคะที่กันชนท้ายอันนี้มีข้อดีเลยมีประโยชน์มากๆเวลาลูกค้าจอดรถในที่มืดตอนกลางคืนดึกๆนะคะไม่มีไฟ ใส่เกียร์ถอยหลังนอกจากที่ภาพค่ะตัวกล้องถอยหลังจะขึ้นนะคะไฟท้ายไฟกันชนท้ายตัวนี้ส่องสว่างเนี่ยก็ขึ้นให้ด้วยก็ช่วยทำให้ลูกค้ามองเห็นทางด้านท้ายได้อย่างชัดเจนเลยค่ะภาพก็จะไปขึ้นที่หน้าจอโซนกลางของตัวรถเราไปดูกันค่ะว่าหน้าจอโซนกลางขนาดใหญ่แล้วเห็นชัดไหม ไปดูกันเลยก่อนที่จะดูหน้าจอดูพวงมาลัยก่อนเลยค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะสำหรับรุ่นสปอร์ต ทางด้านหน้าของพวงมาลัยค่ะหน้าปัดแสดงผลเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลมาให้ด้วยปุ่ม push start มีมาให้ครบเลยนะคะ หน้าจอโซนกลางค่ะเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายหน้าจอโซนกลางตรงนี้ที่เมื่อกี้นัตตี้บอกนะคะภาพจะมาขึ้นที่หน้าจอโซนกลางนี้เลยเป็นหน้าจอสัมผัสแบบสีด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านล่างตรงนี้เลยรุ่นสปอร์ตเราจะมีแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายให้ด้วยนะคะเพียงแค่ลูกค้าโทรศัพท์วางลงไปสตาร์ทรถไฟจะชาร์จเข้าโทรศัพท์เลยแต่มีข้อแม้แค่ว่าโทรศัพท์ลูกค้าจะต้องรองรับนะคะในส่วนของตัวชาร์จไร้สายด้วยเบาะรุ่นสปอร์ตมีมาให้เท่ๆแบบนี้สมชื่อเลยค่ะเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับด้ายสีเทาอ่อนแบบนี้เลยแล้วพนักพิงเขาค่ะจะปั๊มค่ะคำว่าสปอร์ตไว้ให้เลย เท่ๆมาให้แบบนี้เลยเบาะโอบกระชับดีมากๆเวลาขับขี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งของรุ่นสปอร์ตแบบนี้ในส่วนของตัวแคมเปญโปรโมชั่นมีอะไรบ้างได้อะไรบ้างลูกค้าทักมาสอบถามนัตตี้ได้เลยแต่แอบกระซิบก่อนเลยค่ะสำหรับลูกค้า M&N Ford คันนี้ฟรีชุดแต่งให้รอบคันเลยค่ะหรือชอบรุ่นไหนทักมาสอบถามรายละเอียดนัตตี้ได้เลยช่องทางการติดต่อจะอยู่ทางด้านล่างนี้นะคะอย่าเพิ่งจองรถกับใครค่ะถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้นัตตี้เชื่อเลยค่ะอยากให้ลูกค้าเชื่อมั่นนะคะและเชื่อใจนัตตี้ค่ะการันตีได้เลยนัตตี้เป็นเซลล์ฟอร์ดมาแล้ว10 ปีค่ะและอยู่กับฟอร์ดมายาวนานมากๆเกือบ20 ปีแล้วค่ะดูแลลูกค้าทุกภาคทุกจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงที่ขับรถไปส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ห่างไกลแล้วไม่สะดวกมารับรถเองที่โชว์รูมนะคะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนชุดแต่งดีมีคุณภาพต้อง M&N Ford นะคะทักมาเยอะๆนะนัตตี้รอดูแลและบริการลูกค้าทุกท่านอยู่ค่ะสวัสดีค่ะ